ครับ สวัสดีครับ วันนี้ช่องเกษตรพอเพียงวิถีธรรมชาติ พามาสำรวจแปลงที่ดินที่กรมบังคับคดีจะทำการขายทอดตลาดนะครับผม ก็ ต้องมาสำรวจหน้างานจริงนะครับ ก็ ตรงนี้เป็นสวนป่าสัก พิกัดที่ อำเภอ หล่มสักนะครับ จังหวัดเพชรบูรณ์ ก็เป็นแปลงที่จัดสรรนะครับ ก็ไร่หนึ่งก็ แสนเศษๆนะครับผม ไร่หนึ่งก็แสนเศษๆ ก็ต้นสักก็คงจะใช้งานไม่ได้นะครับ ถ้ามาเอาก็คงจะต้อง รื้อทิ้ง ทำเป็น อย่างอื่นจะดีกว่า ดูแล้ว ต้นสักไม่โอเคเลย น่าจะปลูกมาร่วม10 กว่าปีร่วม 20 ปีแล้วมั้งเนี่ย ต้อง เผาถ่านอย่างเดียวครับ แล้วก็ปรับ สภาพพื้นที่ ทำสวนดอกไม้ ทำสวนดอกไม้น่าจะโอเคอยู่ นี่ครับเป็นที่หุบลงไปตรงนั้นเป็นที่ต่ำนะครับ เป็นที่ต่ำลงไปก็ถ้ารื้อออกก็จะเป็นที่โล่งๆ ก็จะเป็นที่ชมวิวสวยเหมือนกันนะครับผม ดูแล้ว ด้านหน้า ติดถนนสาธารณะ มี เสาไฟฟ้าแรงสูง พาดผ่าน ก็ตรงนี้มีหลายแปลงนะครับผม มีหลายแปลง วันนี้มาเก็บภาพบรรยากาศ นี่เป็นโครงการ ที่จัดสรรนะครับ ดินปนหิน ปลูก อะไรดี ดูต้นสักก็มีรอยตัดไปบ้างนะครับ น่าจะเป็นต้นที่มันตาย ต้นสักต้นไม่โตนะครับ ต้นเล็ก ก็จะมีวิวเขาด้านนู้นนะครับ ทางเข้า มา ดูฝั่งตรงข้าม ดูแล้วพื้นที่ตรงนี้น่าจะโดนบังคับคดีทั้งหมดนะครับ แต่ยังไม่ถึงวาระ ยังไม่ถึงวาระ บางแปลงก็ถึงวาระแล้ว เดี๋ยวพาชมบรรยากาศ ที่ข้างเคียง รอบๆ ตัวนี้เขาน่าจะเปิดทางเข้าไร่เขา นี่ครับ ก็จะมี สวนมะขามหวาน นะครับป่าสักก็ไม่โอเคแล้วแหละ ไม่ work ปลูกไว้เพื่อที่จะ up ราคาดูแล้วนะครับผม นี่ครับ บรรยากาศ ตรงนู้นเป็นวิวเขา นี่ฝนเพิ่งตกไปนะครับเนี่ย เดี๋ยวรองเท้าก็ต้องถอดแล้ว ดินก็อุดมสมบูรณ์นะครับ บรรยากาศก็ประมาณนี้นะครับผม ด้านในมีอีกหลายแปลงนะครับ รวมๆ 20 แปลง แต่เข้าไปไม่ได้ครับ ดินแฉะ ชื้นแฉะ ทุกแปลงติดที่สาธารณะ ไอ้ทางสาธารณะทั้งหมดนะครับผม เพราะเป็นที่จัดสรรไว้ จัดสรรไว้ขาย แต่ก็น่าจะเอาเข้าธนาคารแล้วก็ปล่อยให้ธนาคารยึดนะครับ หรือธนาคารยึดอะไรก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะฮะ แต่ก็ถูกบังคับขายทอดตลาด นี่ครับ ทางมา กล้องสั่นๆ นิดนึงนะครับผม นี่ นู่นวิวเขานะครับ ก็วิวดีอยู่นะครับ วิวดีอยู่ แต่ต้องมารื้อป่าออกสักหน่อยนึง โอเคนะครับ พามาเยี่ยมชม เก็บภาพบรรยากาศ วันนี้มาเพชรบูรณ์ มากรมบังคับคดี โอเคครับผม ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกการรับชมนะครับ คลิปอาจจะไม่มีสาระ แต่ก็เป็นการเก็บความทรงจำไว้นะครับผม โอเคครับ สวัสดีครับ